อ่ะมาที่อีกหนึ่งกระแสคู่จิ้นดีกว่าปกติเขาจะมีจิ้นชายหญิงจากเวทีแบบ
ค่ะ
การประกวดร้องเพลงอะไรอย่างนี้เดอะสตาร์ล่าสุดก็จิ้นชายชายนะจ๊ะเธอ
อืม อืม เดอะสตาร์เป็นเวทีจิ้นชายชายไม่ใช่ชายหญิงใช่
เอาละ
ถ้า เอ เอฟ เป็นชายหญิง
เออเออเออ
เอ่อเค พี เอ็น คือดุเดือด
ดูเดือด
แต่ถ้าเดอะสตาร์จิ้นชายชาย
เพราะคู่ก่อนก็จะเป็นแกงส้มกับฮั่น
ใช่
แต่คู่นี้ไปตกนะฮะเลขเลขที่ออกไปตกที่น้องกั้ง
กั้งกับซีด
วรกีรกับซีดี
ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าภาพมันจะตอกย้ำความเป็นแก้งกวางและมั่งเลียงผาหรือเปล่าก็ต้องไปเจอกั้งก็ต้องไปถามนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็ถูกกระแสโดนเปรียบเทียบระหว่างคู่อย่างที่คุณบอกไปอ่ะคุณฮั่นกับคุณแกงส้มด้วย
อืม อ่า
ซิงเกิลแรกออกมาแล้วฮะกั้งตอนนี้ ปล่อยออกมาชื่อเพลงว่าจับ
อืม
feedback เป็นไง
อ่าในฐานะ
ต้องไปถามนะจ๊ะ
แชมป์แชมป์นะ
เออแชมป์แต่ผมว่าหน้าเขาคล้ายๆน้องโน่นะกั้งอ่ะ
ซีดีนี่ออกคนที่สาม ฉันว่าเขาหน้าเหมือนน้องนัททิว
ตื่นเต้นมากครับ ตั้งแต่ปล่อยไปก็มีคนที่แบบว่าโหลดลิงโทนก่อนแล้วบอกว่า เฮ้ยท่อนฮุกเพราะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนนี้พอได้ฟังเพลงเต็ม แล้วก็ได้ฟัง teaser เต็มเขาก็บอกว่าอยากดู เอ็ม วี ชอบมากก็ขอบคุณมากๆครับ กระแสตอบรับเราก็รู้สึกดีใจมากครับผม
เมื่อกี้เปิดฟังบนรถก่อนก่อนพี่เขาขึ้นมาจะจะร้องโอ้เต้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลย
แล้วผลงานตัวเองล่ะวันนี้มีกระแสคู่จิ้นอีกแล้ว
โนครับ อ๋อก็จินมันคือจินตนาการใช่ไหมครับครับผมก็ก็ดีครับเห็นเห็นว่าแฟนคลับเชียร์เราแล้วก็เชียร์พี่ชายเราด้วยก็เชียร์ไปด้วยกันก็รู้สึกดีครับใช่ครับ
ก็ ครับผม ใช่ฮะ
จิ้นเขาก็เลยจับไปเปรียบเทียบกับแกงฮั่นเออเดอะสตาร์รุ่นพี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อ ครับ เอาจริงๆเราเราไม่กล้าไปเปรียบเทียบกับรุ่นพี่อยู่แล้วครับ เราไม่ได้รู้สึกว่าเออมันเป็นคู่จิ้นแล้วต้องไปเปรียบเทียบกับคู่จิ้นคนอื่นหรือเปล่าเราเราไม่กล้าไปเปรียบเทียบอยู่แล้วครับ
มีกระแสคู่จิ้นแบบนี้ซีดีกว่าไหมว่ามันจะตอกรักตอกย้ำภาพลักษณ์เกย์อะไรอย่างเงี้ย
ผมอะครับผมโดนว่าไม่ค่อยแมนหรอกครับ อันนี้ต้องให้พี่พี่กั้ง confirm ครับ
ไม่เคยรู้นะ คือเอาจริงๆกล้า confirm นะครับ เพราะว่าผู้ชายทุกๆคนห้าคนนี้สนิทกันมากแบบมากๆครับผมแล้วเราก็คุยทุกคุยกันทุกเรื่องอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้ว่าเออน้องเราเป็นยังไงอะไรยังไง
รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
เปิดตัวสาวไหมคะเพื่อกลบข่าวเป็นเกย์
โอ้เปิดตัวสาวแล้วครับ
มีไหมมีไหมดีกว่า
ถ้ามีบอกไปแล้วครับ <laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอตอนนี้สองคนนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
โสดสนิท
อย่ามาทัชอย่ามาทัชผม